ตรงนี้แล้วนะ โอ้ย โอ้โห ก็ถือว่า เร็วพอสมควรนะครับ มาถึงที่ท่าเรือนี่เจ็ดโมงตรง แล้วก็ ซื้อบัตร รอประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ รถสองโมงเอ้ยเรือสองโมงครึ่งเปี้ยเลยตามเวลาเปี้ยเลยนะ อันนี้ก็ออกเดินทางแล้ว คาดว่าประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับจะถึง โอ้ สิบโมงยี่สิบนะสิบโมงยี่สิบก็ ถึงพอดีนะครับ ดูนะครับ ดูท่า นี่ครับ ใช้เวลาเนี่ย เอ่อ เรียกอะไรนะ ตรงเวลาเพี้ยเลย สุดยอด ประมาณชั่วโมงครึ่ง ไปครับ เดินลงข้างล่าง คนขับก็สิทธิ์ประจำรถ เดี๋ยวรถ ขับออกไป เดี๋ยวค่อยไปขึ้น ข้างหน้านู้นนะ ไปครับ อืม อ๋อ มันดึงเข้ามาข้างๆ คือทั้งสองอันเลย อืม ฝั่งนี้ก็เพิ่งกางออกมาครับ ฝั่งนี้เพิ่งกางออกมา กางสองฝั่ง เนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็ โอ้โห คนลงเดินเพียบ อืม สิบโมงครึ่งนะครับ สิบโมงครึ่งเราก็ ถึง เอ่อ เกาะสมุย ที่เรียบร้อยนะครับ ต้องขอ บอกงี้เลยนะครับว่า ปู่ Land Rover นี่ เต็มร้อย วิ่งมานี่ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ มีตอนแรกที่ไฟหน้าขาด เปลี่ยนฟิวก็ใช้ได้นะครับ โอ้โห สุดยอดนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะพักอยู่ที่เกาะสมุยนี่ประมาณสองคืนนะฮะ คืนนี้น่าจะไปหาพี่หนานคง แล้วก็เพื่อนๆ off road ที่ใช้ Land Rover อยู่ที่เกาะสมุยนะฮะ แล้วก็อีกคืนหนึ่งอ้วนบอกจองเต็นท์ไว้ที่อุทยานนะครับ อาจจะไปนอนกลางเต็นท์ที่อุทยานข้างบนเขานะก็ไปครับลุยต่อไปฝั่งนี้โอ้โห สวย สีใสมากนะดูนะ พอเข้าแปดเข้าเจ็ดก็ออกไปอีกลำนะ จุดขายโอท็อปขายของโอท็อปกะละแมนี่ขึ้นชื่อครับ ของฝากสมุยนะฮะที่กะละแมขึ้นไปจอดไหนวะเนี่ย ไม่เห็นรถเลย จอดไหนมันวะ โอ้ย โอ้โห แดดเปรี้ยงอะ โอ้ ตรงนี้เป็นลานอเนกประสงค์อะสวนสาธารณะ ไหนแล้ววะ ไปจอดตรงไหนมันวะอ้าวหายไปเลย จอดตรงไหนมันวะเอ้าพวกทิ้งซะแล้ว อ่า ไอ้สิทธิ์ก็นึกว่าผมขึ้นรถเพื่อน เพื่อนก็นึกว่าผมขึ้นรถ มาเรียบร้อยแล้ว วิ่งไปนู่น หมดกัน <laughs> แม่ เราก็ดูว่า เอ๊ะทำไม หายไปหมดเลย โอ้ เดี๋ยวอ้วนวิ่งมารับครับ โอ้ เดือดร้อนจริงๆสุดๆ อ่ะมาแล้วครับ ครับพวก โอ้ สวยเลยเว้ย อ่า ไอ้เหี้ยทิ้งกูซะกัน <laughs> กูว่า เอาสิ
ว่าใครจะรู้ว่ามึงเรี่ยวแรงเยอะจังวะ
นี่แหละไอ้เหี้ยใจมันคิดตรงกันเลย
โอ้ กำลังมัน เยอะยังอยากจะเดินเลย โอ้โห
นี่ เพื่อนเป็น หมอสถิติอยู่ที่ โรงพยาบาลเกาะสมุย เพื่อนเรียนสมัย เอ่อโรงเรียนวังนะครับ มาหลายครั้งเลยครั้งนี้น่าจะประสบความสำเร็จ ฝนไม่ตก โอ้โห
นู่นนู่น
เออมาโอ้โห พูดพูดแล้วคึมมาเลยว่ะ ปกติมาสมุยที่ไรฝนตก โอ้โห ไปไหนไม่ได้ เมื่อคืนมาไม่มีสักเม็ด โอ้โห แบบเย็น เปิดประทุน ไอ้ ดูพระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์ขึ้นมาจน
อืม
ตรงหัวแล้วก็พระจันทร์แม่งหล่นลงไปแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นแทนถึง
อืม
<laughs> โอ้โห ขี่กันอย่างนั้นนะ
ทีสองบุญสาลาย
เออ
เรา
โอ้ยสุดยอด ก็ที่ไหนฮะ
มาจัดมาใช่ไหม มานี่มาทำมือนี่ นึกว่าโอ้ยตายแล้วมีการถ่ายนี่ด้วยร้านเราดังแน่เลย
<laughs> มาทำซื้อ แต่เตรียม
แต่แต่เจ้า
แต่เตรียม ครัวหน้าทอน
อ่า
โอ้โห สิบเอ็ดโมงโจ๊กยังมีอยู่ <laughs> แน่นอน
มี ยาวยาวยาวถึงดึก
มีเหรอ
ตีสองตีสาม
โจ๊กยังมีเอ่อต้มเลือดหมูมี แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าบักกุเต
พอ
อร่อย
หัวค่ำจะเป็นร้านชา
อ๋อเหรอ บักกุเตอร่อยก็จัดมานะครับสามเลยครับ มาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ย อือ
หอมใช่
มีน้ำซุปน้ำชา เออ มีน้ำซุป เออแปลกเฮ้ยใบอะไรอะ แมงลัก ใช่ป่ะ
มันรัก
เออเออ มี มีผัก มีเห็ดเข็มทอง เดี๋ยวลองชิม ชิมน้ำ โอ้ยหอม หอมเครื่องสมุนไพร อืมก็ มันเหมือนกับ เออ อะไรเกาเหลา เออเหมือนเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวอ่ะ อืม ก็อร่อยดี
มันเป็นอาหารเช้า
เหรอ
จีนไหหลำ
อืมนี่น้ำซุปต้องมีน้ำซุปด้วย น้ำซุปดูดูดูน้ำซุป โอ้โหหอมอ่ะ
ใบโหระพา
หอมเครื่องเครื่องจีนอ่ะเครื่องยาจีนอ่ะ อืม ใส่ใบแมงลักโอ้โหฉุน
เดี๋ยวก็ขึ้นไปบนเขาก่อน
โอ้โหฉุน
ไปหา ไปที่บ้านก่อน
อืม
เดี๋ยวขึ้นพร้อมกันเลย
อืม อืม เอาดี
ไม่รอแล้ว
เอาเลย ลุย
หิว
อืม ดูหมูหมูชิ้นเบ้งเลย อือหือ นุ่ม โอ้ ร้อน
น้ำซุปก็คือแกงเลียง อืม
เออใช่ใช่ใช่
เป็นน้ำซุปแกงเลียง
อืมอันนี้อร่อย หมูผม
ใส่กะปินิดนึง ใส่ใบโหระพาเอ้ยใส่
อืม ใช่
ยานาง ไอ้แมงลักผู้พิษ
รัก อืม นี่ ไม่สบายไม่สบายนะอือหือชื่นใจเลยนะอืม
แกงเลียงมันจะขาดแมง
ฮะ
แมงลักกับ
เจอ
กะปิไม่ได้แกงเลียงใต้
ใช่ เอาใส่กะปิด้วยด้วย
อ่าก็ต้องใส่กะปินิดนึง
นี่นี่น้ำซุปเนี่ยนะ
ใช่
เออ อืมเข้าท่า สดหูเนี่ยไข่ไข่เนี่ยสดสดชื่นเลยอ่ะ พอดีเลยหลวงพี่ฉันเพลพอดีเลย <laughs>
คุณกินข้าวตีละ
ตีสอง หัวสาลายคุณสาลาย โอ้ ตีสองลากยาวเลยโอ้
อันนี้มันไต่เชือกขึ้นไปเอง
เราพันที่ต้องพันพันยอดทุกเช้าครับพันยอดทุกเช้า
ต้องพันให้มันเนี่ย พอถ้ามันนั่นก็ต้องพันพันพันแล้วมันจะมันจะเลยนั่นมันไหม
ใช่ อ่าถึงนั้นเราจะเด็ดแล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดนี่คือจะจะจะต้องต่อตัวขึ้นไปไหวแล้วผมจะไว้ประมาณยี่สิบห้าใบ
ยี่ห้าใบชั้น
ครับยี่สิบยี่สิบห้าใบเนี่ยก็คือเด็ดยอด
อ๋อ
อันนี้อายุเขาเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ก็หลังผสมเพิ่งหลังผสมหรือสามสี่วันนี้ครับก็อยู่ประมาณสักสี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวัน
ประมาณประมาณนะเพราะว่า
คือโตเท่านี้นะ
เพราะประมาณสามสิบสามสิบบวกสิบสี่สิบประมาณสี่ห้าวัน
แล้วแล้ว กี่ อายุเท่าไหร่จึงจึงมีลูกออกมานะครับ
จะเก็บถ้าเก็บหลังหลังผสมนี่พี่นี่เราผสมแล้วนะ ผสมแล้วจะดูฝั่งนี้จะชัดกว่า เนี่ย
โอ้นี่
เราผสมไว้สี่แขนง
เออ
แล้วก็คัดลูกที่ดีที่สุดไว้ลูกหนึ่งตอนนั้นตัด
อ๋อ
เนี่ย สี่สี่แขนงออกมา
อ๋อคือคือคือต้นหนึ่งเนี่ย ได้สี่
ผสมเกสรสี่แขนง
สี่ มากกว่านั้นไม่ได้
ก็ได้ครับแต่ว่ามันจะร้อนเราก็ผสมแค่สี่เพราะว่ามันคัดไว้หนึ่งอยู่แล้วครับก็คัดคัดต้นที่เออลูกที่สมบูรณ์ไว้หนึ่งหนึ่งลูกต่อหนึ่งต้น
อ๋อ อ๋อ
กินลูกสุดท้ายเก็บไว้
อืม
เดือน
การจะส่ง
จากจากนั้นนี่ เป็นลูกเนี่ยที่จะเก็บเกี่ยวกับผลผลิตได้นี่
ไม่ไม่เน่าไม่อะไร
ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ครับ
ถ้าหลังผสมนี่ประมาณสามสิบห้าสามสิบแปดวันสำหรับพันธุ์นี้นะครับมันไม่มีพันธุ์อื่นหลายวัน
โอ้ก็ไม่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 นานนะ
ไม่นานประมาณจริงๆถ้าถ้ารอบหนึ่งคือสามสับประมาณสามเดือนคือเสร็จ
สามเดือนเก็บที
ครับเป็นพืชเก็บเกี่ยวเร็ว
อยู่อยู่ได้กี่เดือน
มันถ้าตัดเก็บลูกก็คือ ตัดเลย
อ๋อหมดเลย
ล้มลุกเลยต้องปลูกใหม่
รอบเดียว
อ๋อ
ครับรอบใหม่ ก็คือสามเดือนครั้งอะครับ
อ๋อ สามเดือนคือ
ใช่
คือต้นละต้นประมาณสี่ลูก
รอบเดียวที่
ใช่
ต้นประมาณสี่ลูกโอ้โห
ใช่